สวัสดีครับทุกคน วันนี้ช่องมะดิวเที่ยวที่ได้จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่น้ำตกธารทิพย์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับทุกคน แต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ วันนี้ผมมากับพี่ที่สนิทนะครับ มากันหลายคนก็สนุกไปอีกแบบนะครับ แต่ประเด็นสำคัญที่มากันหลายคนเพราะว่าจะได้ช่วยหารค่าน้ำมันกันนะครับทุกคน จะได้ประหยัดกระเป๋าด้วย <laughs> ตัวน้ำตกธารทิพย์จะตั้งอยู่ที่อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับทุกคน อำเภอประจันตคามเนี่ยเป็นอำเภอที่มีน้ำตกเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับทุกคน ก็น้ำตกธารทิพย์นะครับ เดินทางสะดวกเดินทางไม่ยากนะ กับรถจากกรุงเทพก็ประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆนะครับทุกคน ใครที่มีวันหยุดแค่วันเดียวนะครับ ก็สามารถพาครอบครัวมาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับทุกคน และที่สำคัญเลยสำหรับใครที่จะพาลูกๆมาเล่นน้ำนะครับ ที่ตรงน้ำตกธารทิพย์ก็จะมีจุดที่สามารถให้เด็กๆลงเล่นน้ำได้นะครับ น้ำไม่ลึกน้ำตื้นนะครับ ก็เหมาะเลยกับเด็กๆนะครับ
ทุกคน ในที่สุดเราก็มาถึงน้ำตกธารทิพย์แล้ว เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศก่อน อันนี้เรามาจอดรถด้านล่าง เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบน มันจะมีข้างบนตรงที่ว่าเป็นจุดเล่นน้ำตกนะ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างบนก่อน ตอนนี้เราอยู่ตรงลานป่าข้างล่าง อากาศดีนะวันนี้ฝนยังไม่ตกแต่น่าจะกำลังจะตก เนี่ยเราจอดรถตรงนั้นเมื่อกี้ แล้วเนี่ยเป็นน้ำไหลตรงนั้นคนเล่นกันอยู่เป็นแอ่งข้างหน้าเห็นปะพี่ครับ ที่เขาเล่นน้ำตกกันเขาเล่นกันตรงไหนอะครับ
เนี่ยแถวนี้แหละ
แถวนี้แหละครับ มันมีข้างบนเล่นได้อีกไหม
ได้
หมายถึงว่าข้างบนอ้อมไปตรงนั้นเหรอครับ ผม
ไม่ข้างบนนี่ก็ได้
ผมเดินไปทางไหนอะผมเดินเข้าทางนี้ แล้วก็ของกินมีเฉพาะตรงนี้ เนี่ยพี่แกบอกว่าที่นี่จะเล็กกว่าสาวน้อย สาวน้อยเราต้องขี่ขึ้นไปข้างบนตรงนั้นนะเออขึ้นไปข้างบน แต่ผมชอบตรงนี้มากเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งตรงนั้นริมน้ำแล้วเราก็เล่นน้ำกันตรงนี้ เนี่ยมีไอ้นี่ด้วย ที่เขาเปิดไฟกลางคืนนะที่ว่าทุกคนถ้าทุกคนเห็นในคลิปใช่ปะเขาจะเปิดไฟ เดี๋ยวขอเดินไปตรงนี้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าผมเห็นป้ายที่ว่าเขาบอกว่าจุดเล่นน้ำตกธารทิพย์นะ ที่จอดรถตรงนี้จะยี่สิบบาทนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งเล็กๆ อ๋อ นี่ไง เป็นโค้ง โค้งลงไปข้างล่าง นี่ไงป้ายน้ำตกธารทิพย์ โอ้ร่มรื่นดีมากเลย มีไอ้นี่ด้วยที่เด็กเล่นเนี่ย ผมพาเพื่อนๆขึ้นไปตรงนี้ เชิญเลยจ้า ไปเลยไปเลย <laughs> นี่ตรงนี้โอ้น้ำไหลมาจากข้างบนตรงโน้นเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ย อ่า ตรงนี้จะเป็นสามแยกหัวโค้ง อันนี้ขึ้นไปได้ไหมครับ อ๋อ อ๋อเพิ่งมาใช่ไหมครับ อ๋อไม่ได้ใช่ไหมครับ โอ้ตรงเนี้ยอ๋อนี่ไง อ่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะอ้อมไปตรงโน้นข้างบนเมื่อกี้แต่ว่าไปไม่ได้เราต้องเดินกลับขึ้นไปใหม่ข้างบนตรงโน้นมันมันคนละสายกับข้างบนเหรอครับ อ๋อสายเดียวกันอ๋อแสดงว่ามันจะเป็นสองแฉกแบบนี้แน่เลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปดูข้างบน อ๋อตอนแรกเราว่าจะนั่งตรงโน้นเมื่อกี้แต่ว่า เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนสุดกัน เมื่อกี้ผมเดินลอดตรงโน้นนะแต่ว่ามันจะเดินตัดออกมาไม่ได้นะตรงเนี้ย เนี่ยผมเดินอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ เรามาถึงน้ำตกธารทิพย์แล้ว <laughs> เรายืนอยู่สามแยกแล้วตอนนี้ อ๋อมีคนด้วยอยู่ข้างบนตรงนั้น เล่นน่าจะสนุกอยู่ <laughs>
น้ำตกจะมีสองโซนนะทุกคน โซนที่เราอยู่ก็คือโซนสะพานหนึ่งนะ ส่วนสะพานสองขับรถขึ้นไปอีกนิดนึงไม่กี่ร้อยเมตรนะครับทุกคน ราคาอาหารก็ตามนี้นะทุกคน ไม่ได้แพงมาก ราคากลางๆกับปริมาณที่ได้มาก็ถือว่ารับได้นะครับทุกคน ก็ดูเป็นแนวทางไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะมาสั่งอาหารที่ร้านน้ำตกธารทิพย์ที่นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ผมสั่งกันมานะ รสชาติก็ถือว่าอร่อยใช้ได้เลยไม่ขี้เหร่เลยนะทุกคน
ได้เวลาลงไปเล่นน้ำกันแล้วทุกคน ข้างบนเนี่ยขึ้นไปได้อีกเยอะเลย น้ำสวยมากเลย อู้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  ฮะ จริงเหรอ โอ้ยน้ำเย็นมาก เออ น้ำเย็นมาก ว้า โอ้ เอ้ทุกคน น้ำเย็นมากเย็นสดชื่นมากเลย ว้า โอ้น้ำแรงน้ำแรง ดูน้ำใสมาก เนี่ยดู โอ้ เร็วเปลิ้วเปลิ้ว โอ้น้ำพาน้ำพา โอ้โห
จะป้องกันน้ำมาเลย
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมข้างบนกัน นี่ มาจากตรงโน้นเมื่อกี้ แล้วผมก็จะไปประจนภัยที่ด้านบนกัน ต้องเดินดีๆ ต้องกระดิบกระดิบไปทีละนิด สนุกมากเลยวันนี้ เรามาถึงกันเมื่อกี้เรามาถึงตอนบ่ายโมงกว่าๆเกือบบ่ายสอง แต่ตรงโน้นเหมือนว่า น้ำมันจะแรง เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อน โอ้ยังมีอีกไกลอ่ะมีเยอะเลยข้างบนโน้นอ่ะ ข้างบนมันจะเป็นชั้น แต่ก็สวยมากเลยนะ สวยดีสวยดี
ก็พอเราเดินขึ้นมาอีกนิดนึงเราก็จะมาเจอก้อนหินใหญ่สองก้อนตรงนี้นะก็จะเป็นตรงจุดที่น้ำตกไหลเชี่ยวมากนะครับตรงนี้เล่นไม่ได้นะเพราะว่าน้ำไหลแรงมากก็เดินขึ้นไปอีกนิดนึงตรงจุดที่พี่ผู้ชายเขาเล่นกันอยู่หรือถ้าใครไม่อยากเล่นตรงนี้เราก็เดินขึ้นไปอีกหน่อยนะครับก็มีจุดให้เลือกเล่นมากมายเลยนะครับทุกคนส่วนถ้าใครไม่อยากเล่นตรงสะพานหนึ่งนะครับให้ทุกคนขับรถขึ้นไปอีกหน่อยก็คือตรงสะพานสองนะตรงนั้นน้ำก็จะไม่ลึกนะครับนั่งแช่ชิลๆสบายๆริมศาลาได้เลยนะครับ
ไปเดี๋ยวกลับไปแช่น้ำกัน โกโก้
ส่วนถ้าใครไม่อยากเดินขึ้นไปไกลนะครับแนะนำให้เล่นตรงใต้สะพานหนึ่งตรงจุดที่ผมเล่นตอนนี้เลยนะทุกคนเพราะจุดตรงนี้มันก็จะดีที่อยู่ใกล้กับร้านอาหารที่เราสั่งของมากินที่ศาลานะทุกคนส่วนศาลาที่เรานั่งอะครับถ้าเกิดเราสั่งอาหารเราไม่ต้องเสียค่าเช่าศาลานะทุกคนพอเราแช่น้ำเหนื่อยๆเราก็สามารถเดินขึ้นไปนอนพักที่ศาลาได้เลยก็ถือว่าสะดวกมากเลยจุดตรงนี้นะครับ
<laughs> มานั่งพัก <laughs> เหมือนเด็กเลย อืม <laughs> เดี๋ยวไปเล่นน้ำมันต่อ ขึ้นมานั่งพักแป๊บนึง
อีกอย่างตรงสะพานสองเขาสามารถที่จะกางเต็นท์ได้ด้วยนะทุกคน ส่วนใครที่ไม่อยากกางเต็นท์ก็สามารถที่จะนั่งชิลๆริมน้ำตกนั่งแช่น้ำตกได้ถึงห้าทุ่มเลยนะทุกคน เต็มที่ก็น่าจะไม่เกินเที่ยงคืนนะ ถ้าเกิดใครที่มากางเต็นท์เขาจะคิดแคร่ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แคร่ที่นั่งริมน้ำตกอะนะ ส่วนถ้าใครแค่มาเที่ยวไม่ได้มากางเต็นท์เขาจะคิดแคร่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นั่งกี่คนก็ได้นะครับ เต็มแคร่นะ แต่ห้องน้ำที่สะพานสองก็จะไม่มีห้องอาบน้ำนะทุกคน สำหรับถ่ายหนักอย่างเดียวนะครับ อาบน้ำไม่มี ใครที่ชอบรักในการกางเต็นท์สายดิบๆนะครับ ก็มาที่นี่ได้เลยวิวดีบรรยากาศดีกางเต็นท์ใกล้น้ำตกนะครับ
ผมชอบที่นี่มากเลยนะ เพราะว่าที่นี่อ่ะคนมันไม่เยอะด้วย มันรู้สึกว่าเรามาเล่นน้ำแบบส่วนตัวส่วนตัวนะ เนี่ยดูดิไม่มีใครเลยที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ไม่มีคนเลยนะ ใครสำหรับใครที่ว่าไม่ชอบคนเยอะนะก็มาที่นี่ได้เลยนี่ นี่ขนาดวันอาทิตย์ยังไม่มีคนแบบคนไม่ได้ว่า เยอะเหมือนน้ำตกสาวน้อยที่เราไปวันก่อนนะนะ ถ้าที่น้ำตกสาวน้อยวันก่อนคนเยอะมาก นี่เราอาบน้ำกันเสร็จแล้วกำลังกลับเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่ เดี๋ยวไปหาที่เที่ยวที่อื่น ก็สี่โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเรากลับกันก่อนนะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ เราจะไปที่ไหนอีกก็รอติดตามนะ นี่ก็เปิดไฟสวยมากเลยนะ ข้างหลังตรงเนี้ย บรรยากาศดีมากเลย เพราะว่ามันเป็นร่มไม้ด้วย แล้วก็มันมีเงา มีอะไรด้วย นี่ ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ บ๊ายบาย